สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมโรมบทที่ หนึ่ง ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ด้วยกันครับ
โรมบทที่หนึ่งข้อแปดถึงสิบเจ็ด
ก่อนอื่น ขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน โดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะว่าความเชื่อของท่านเลื่องลือไปทั่วโลก เพราะพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพเจ้า ในการประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องพระบุตรของพระองค์นั้น ทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่า เมื่ออธิษฐานนั้น ข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านเสมอ ข้าพเจ้าทูลขอว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแล้ว ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาหาพวกท่านในที่สุด เพราะข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้พบท่าน เพื่อจะได้นำของประทานฝ่ายจิตวิญญาณมาให้ และเพื่อเสริมกำลังท่าน หมายความว่าจะได้มีการหนุนใจซึ่งกันและกัน โดยความเชื่อของเราทั้งสองฝ่าย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่า ข้าพเจ้าได้ตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วว่าจะมาหาท่าน เพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วย เช่นเดียวกับในหมู่ชนชาติอื่นๆ แต่จนบัดนี้ก็ยังมีเหตุขัดข้องอยู่ ข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกกรีกและชาติอื่นๆด้วย เป็นหนี้ทั้งพวกนักปราชญ์และคนที่ไม่มีการศึกษาด้วย ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขวนขวายที่จะประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกท่านที่อยู่ในกรุงโรมด้วย ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อน และพวกกรีกด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อ และเพื่อความเชื่อ ตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ
ครับเมื่อวานนี้เราก็พบว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยได้ อารัมภบทหรือว่าเกริ่นไปแล้วว่าตัวท่านเป็นใคร แล้วก็เกริ่นต่อไปด้วยว่าตัวคนที่รับจดหมายได้เป็นใครนะครับทั้งคู่เป็น ลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เป็นคนที่พระเจ้าได้ทรง รักและทรงเรียกมาให้เป็นธรรมิกชนเป็นคนที่บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ไม่ได้บริสุทธิ์โดยความชอบธรรมของตัวเองแต่ว่าบริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าทรงประทานสถานะใหม่ให้ วันนี้เราก็ขึ้นมาในข้อที่แปดจนถึงข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยพูดถึง สิ่งที่จะทำ เมื่อวานนี้พูดถึงสิ่งที่เป็นเป็นใครวันนี้สิ่งที่จะทำคือทำอะไรนะครับก็คือว่าก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้า สำหรับพวกท่านทุกคน วันนี้พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับใครบ้างไหมครับ เวลาที่เรานึกถึงใครบางคนเนี่ยพี่น้องขอบคุณพระเจ้าไหมหรือมีแต่เรื่อง กลดามีแต่เรื่องที่รู้สึกอยากจะตำหนิ ติเตียนเขาอยู่ตลอดเวลา มีอะไรบางอย่างไหมที่เราจะอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคนอื่นเปาโลเริ่มต้นดีนะครับเพราะว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยก่อนที่พูดเรื่องอื่นเลยขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคนเหล่านั้น คนเรามันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถจะขอบคุณพระเจ้าได้อันนั้นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกเราว่าจงเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว เชื่อในส่วนดีก็อธิษฐานอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาสิครับใช่ไหมครับถ้าเชื่อนะครับ ถ้าเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ใครไม่ได้เลยสักเรื่องเดียวเนี่ย กลัวว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาแล้วครับ ผมว่าปัญหาเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเอง เพราะว่าไม่มีอะไรหรอกครับที่เราไม่สามารถจะขอบคุณพระเจ้าได้ รวมถึงคนบางคนที่เรากำลังนึกถึงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ในข้อที่เก้าบอกว่าเพราะพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระบุตรของพระองค์นั้นทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่าเมื่ออธิษฐานนั้นข้าพเจ้าก็ระลึกถึงพวกท่านเสมอ นะครับนะระลึกถึงอธิษฐานเผื่อ วันนี้พี่น้องอธิษฐานเผื่อใครบ้าง ไม่ใช่เฉพาะคนข้างนอกหรือว่าคนที่ เอ่อเราไม่รู้จักแต่ว่าคนใกล้ชิดเราคนในครอบครัวเรา ผมหนุนใจพี่น้องไปดูหนังเรื่อง War Room นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฤทธิ์อำนาจของการอธิษฐานแล้วก็การที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนผ่านทางคำอธิษฐานนะครับฟังดูอาจจะ แบบง่ายๆมากเลยแต่ความจริงแล้วเป็นหนังที่ ให้ข้อคิดที่ดีมากเลยเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนของเรานะครับ ข้อต่อมาในข้อที่สิบบอกว่าข้าพเจ้าทูลขอว่าถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาพบพวกท่านในที่สุด แปลว่าอะไรครับแปลว่าเปาโลกับพี่น้อง ที่คริสตจักรกรุงโรมเนี่ย ยังไม่เคยเจอกันเอาแน่นอนเปาโลรู้จักใครบางคนแล้วที่ที่คริสตจักรโรมแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่นั่นเปาโลยังไม่ได้รู้จักฉะนั้นก็จึงเขียนจดหมายมาล่วงหน้าก่อนใช่ไหมครับนะเพื่อจะได้มีโอกาสไปรู้จักกัน และในข้อสิบเอ็ดบอกว่าเพื่ออะไรเพื่อจะได้นำของประทานฝ่ายวิญญาณเนี่ยมาให้และเพื่อเสริมกำลังท่าน คำว่านำนำของประทานฝ่ายวิญญาณมาให้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเปาโลเนี่ยสามารถที่จะทำให้ใครบางคนเนี่ยมีของประทานฝ่ายวิญญาณบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาได้ไม่สามารถที่จะมาทำให้คนนี้มีของประทานในการเผยพระวจนะทำให้คนนี้มีของประทานในการรับใช้ทำให้คนนี้มีของประทานในการประกาศทำให้คนนี้มีของประทานในการสอนอะไรไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าคำว่านำของประทานมาให้เนี่ยหมายความว่าตัวท่านมีของประทานฝ่ายวิญญาณตัวเปาโลเนี่ยมีของประทานฝ่ายวิญญาณอะไรเนี่ยก็จะนำมาให้หมายความว่าจะนำมารับใช้ เช่นถ้าเป็นของประทานฝ่ายวิญญาณแห่งการหนุนใจเนี่ยก็จะได้นำของประทานแห่งการหนุนใจเนี่ยมาให้ก็คือมารับใช้หรือมาหนุนใจพวกท่านถ้ามีของประทานในการสอนก็จะได้มาหาพวกท่านเพื่อจะสอนพวกท่านถ้ามีของประทานในการเผยพระวจนะก็จะได้มาหาพวกท่านเพื่อจะเผยพระวจนะให้พวกท่านได้เข้าใจพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่า จะนำของประทานมาให้กับพวกท่าน และเพื่ออะไรครับเพื่อเสริมกำลังท่านคำว่าเสริมกำลังเนี่ยหมายความว่าข้อสิบสองเฉลยไปแล้วว่าหมายความว่าจะได้มีการหนุนใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้แปลว่าข้าพเจ้าจะไปหนุนใจท่านฝ่ายเดียวแต่ว่าเพื่อจะหนุนใจซึ่งกันและกันด้วยข้าพเจ้าอยากจะได้รับการหนุนใจจากท่านด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีโซเชียลมีเดีย มันดีมากเลยผมว่าขอบคุณพระเจ้าเราเจอกันได้บ่อยมากขึ้นนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหคิดถึงพี่น้องคริสเตียนมากเลยสมัยผมมาเชื่อใหม่ๆเนี่ยสามสิบปีที่แล้วแบบโอ้โหอยากจะเจอหน้าพี่น้องคริสเตียนอยากจะพูดอยากจะคุยนะแต่มันไม่สามารถที่จะทำได้แบบ instant แบบนี้มันทันทีทันใดเลยสมัยนี้อยากคุยกับใครเมื่อไหร่ก็คุยได้ทันทีส่วนเขาจะตอบเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ คิดถึงปั๊บก็ติดต่อได้ทันทีใช่ไหมครับนะเป็นพระคุณพระเจ้าจริงๆแต่ถึงกระนั้นก็ตามมันไม่ควรที่จะมาแทนที่การได้พบปะกัน มันไม่ควรที่จะมาแทนที่การได้เจอกันหน้าต่อหน้ามันไม่ควรจะมาแทนที่ความอบอุ่นที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนให้กับกันและกันได้ผ่านทางการได้อยู่ใกล้ชิดกัน มันคนละเรื่องนะครับการได้การได้เห็นหน้าและอยู่ใกล้ชิด เครื่องมือสื่อสารบางอย่างมันไม่มันไม่มันไม่สามารถจะตอบสนองได้แต่การที่เราได้เจอหน้าเขาการได้เห็นสีหน้าเขาการได้เห็น สิ่งที่เป็นความเป็นจริงแห่งชีวิตของเขาการได้สัมผัสถึง ภาษากายซึ่งมันมากกว่าภาพสองมิติมันมันเป็นภาษากายมันเป็นน้ำเสียงมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะสามารถสื่อสารกันได้บางที เขาไม่ยังไม่ทันพูดเลยเราก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเขาอาจจะมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างอยู่เราจึงสามารถหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันได้แล้วเราไม่ต้องมาคำคำนึงว่าแบตจะหมดหรือเปล่าหรือว่าจะต้องรีบไปทำอะไรอย่างอื่นต่อมันไม่ต้องมากระวนกระวายแต่ว่าเจอหน้ากันใช้เวลาร่วมกันนะครับอย่าให้ เทคโนโลยีหรือโซเชียลมีเดียมาแทนที่การพบปะสังสรรค์กันหรือว่าพบปะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน สุดท้ายในข้อสิบหกบอกว่า ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด ก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังพูดถึงว่าเปาโลเนี่ยเป็นหนี้ทั้งพวก มีการศึกษาและไม่มีการศึกษา มีสถานะสูงและสถานะต่ำเป็นหนี้ทุกคน แล้วก็พูดต่อมาว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายแปลว่าอะไรแปลว่า บางครั้งบางคนก็รู้สึกละอายที่จะพูดข่าวประเสริฐต่อหน้าคนที่มีการศึกษา กลัวว่าเขาจะหาว่าเป็นคนที่เอ้ไร้การศึกษาจะมาพูดอะไรเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่อายต่อให้เขาไม่มีการศึกษาข้าพเจ้าก็ไม่อายเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของการศึกษาของเขาแต่มันเป็นเรื่องถูกต้องมันเป็นเรื่องเรื่องของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะช่วยเขาได้ไม่เกี่ยวกับระดับการศึกษาของเขาฉะนั้นเราจึงไม่มีอะไรต้องอายครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยาจกจนกระทั่งถึงกษัตริย์ พี่น้องมีหน้าที่ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐกับพวกเขาเมื่อมีโอกาสทันที ที่จริงไม่ต้องรอโอกาสแล้วครับต้องแสวงหาโอกาสด้วยซ้ำไปในการที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขาในการที่บอกเขาไม่ได้ไปคำนึงว่าเขาจะเรียนสูงแค่ไหนกว่าเรา จำเหตุการณ์ในพระธรรมกิจการบทที่สี่ได้ไหมครับตอนที่ ยอห์นแล้วก็เปโตรกับยอห์นเนี่ย ถูกพิพากษาโดยพวกธรรมจารย์และก็พวกปุโรหิต พวกธรรมจารย์และพวกปุโรหิตมีการศึกษาสูงกว่าเปโตรและยอห์นมากมายมหาศาลแต่ในเวลานั้นปุโรหิตก็ยังยอมรับว่าสองคนนี้พูดดีมีสาระ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าสองคนนี้ทั้งเปโตรและยอห์นเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่กับพระเยซูคริสต์ ขอเพียงแค่พี่น้องได้ใช้เวลาอยู่กับพระเยซูคริสต์อธิษฐานเฝ้าเดี่ยวศึกษาพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่พี่น้องพูดรับรองว่าแม้แต่คนที่มีการศึกษาก็ยังทึ่งเพราะรู้ว่าสิ่งนี้มันจริงสำหรับชีวิตของเขา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะไม่อายเรื่องข่าวประเสริฐข้าพระองค์รู้ว่าสิ่งนี้เป็นฤทธิเดช สำหรับทุกๆคนเพื่อให้เขามาเชื่อไม่ใช่เพื่อให้เขามารู้ไม่ว่าเขาจะรู้อะไรมาก่อนก็ตามถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้มาเชื่อในพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาที่พวกข้าพระองค์จะเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐในให้สมกับที่ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน